สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่า เอาประเทศ หรือว่าเอาทักษิณแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวก็เปรยขึ้นมาบอกว่า ท่านนายกเศรษฐาครับ ท่านนายกครับ ผมกราบตีนแล้วครับท่านครับ ท่านช่วยรักษาเกียรติศักดิ์และก็ศักดิ์ศรีของประเทศให้ชาวบ้านกับชาวโลกเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะมาเหยียดหยามหรือว่ามาดูแคลนหน่อยได้ไหมครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาล ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แต่การที่เข้าไปกราบคารวะ ไปรับโอวาท ไปรับนโยบาย ไปรับคำสั่งจากนักโทษเด็ดขาดที่โกงบ้านกินเมืองเนี่ย แล้วใครเขาจะเชื่อล่ะครับว่ารัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ในขณะนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใต้คอนโทรลปลายนิ้วนักโทษกระดิกสั่งกัน ในเมื่อผู้นำรัฐบาลที่ชื่อว่าเศรษฐาเนี่ยทำตัวให้เห็นชัดสักขนาดนี้ว่ากูเนี่ย คือทาสใต้อำนาจของนักโทษ และอีกขั้นตอนเดียวเท่านั้นนะครับคือครบเกณฑ์พักโทษวันไหนเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญผู้ที่มีอำนาจในรัฐบาลคนนี้นี่แหละครับเคลื่อนย้ายจากทำเนียบจันทร์ส่องหล้า แล้วก็ไปสถิตอยู่ที่ทำเนียบตึกไทยคู่ฟ้าให้คณะรัฐมนตรีให้ข้าราชการให้คณะพรรคกราบคารวะถวายเครื่องเซ่นรับบัญชารับการตบกระบาลเพื่อความเป็นสิริมงคล เห็นแล้วก็เศร้า เศร้าปนสังเวชนะครับบอกตรงๆต่อจากนี้เนี่ยทำเนียบรัฐบาลก็คือที่ทำงานของหัวต่อนะครับ นักธุรกิจพ่อค้าข้าราชการนักลงทุนทั้งไทยทั้งเทศจะดีลอะไรก็แล้วแต่ จะต้องการอะไรก็แล้วแต่จากประเทศไทยทั้งในระบบและก็นอกระบบเนี่ยเหยียบหัวต่อได้เลยครับต่อสายเข้าไปดีลโดยตรงกับนายกจันทร์ส่องหล้าดีกว่าชัวร์กว่าเยอะ 40-60 เลยอะ ก็เห็นชัดอยู่ดีครับว่าเป็นข่าวกระจายและก็รับรู้กันไปทั้งโลกแล้วนะครับว่าเหนือฟ้าเนี่ยมันยังมีฟ้าเหนือยอดเขามันก็ยังมียอดหญ้าอยู่นะครับ เหนือรัฐบาลเหนือรัฐสภาเหนือตุลาการยังมีทักษิณ ที่ยังเหนือไม่ได้แล้วก็กระดิกนิ้วสั่งไม่ได้เนี่ยเหลืออยู่แห่งเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธเนี่ยเป็นผู้ว่าการอยู่ แม้จะเหนือไม่ได้แต่เขาก็มีอำนาจกระดิกนิ้วสั่งให้ปลดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเศรษฐาอยากจะรู้ว่าวินาศทั้งสองทำเนียบมีจริงเนี่ยลองดูสิครับ ลองปลดผู้ว่าแบงค์ชาติดูสิครับได้เห็นแน่ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างนายกเศรษฐากับผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย อะไรเป็นทองอะไรเป็นตะกั่ว ดูไม่ยากหรอกครับ ถ้าอยากจะเห็นความสูงต่ำทางความคิดนี่ก็ไม่ยากอีกเหมือนกัน กรณีเศรษฐาบริหารประเทศมา6 เดือน นอกจากจะพล่ามไปตามโพเดียมไปวันๆหนึ่งแต่ปัญหาแก้ไม่ได้สักอย่างนึงนี่นะครับตอนหาเสียงนี่โม้สะบั้นเลยเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยมืออาชีพแต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะครับไอ้คำว่าคิดใหญ่เนี่ยมันคือคิดวนอยู่ในกระถางล้างตีนของนายใหญ่นั่นแหละครับ มืออาชีพ ก็มือฉกฉวย งานที่รัฐบาลก่อนทำเอาไว้แล้วก็ใช้ณหน้าด้านเนี่ยเคลมมันซะเลย พอจนแต้มขึ้นมาคนที่หลงว่าตัวเองแน่เก้าอี้นายกไม่พอก็ต้องเอาเก้าอี้รัฐมนตรีคลังเนี่ยมาเสริมก้นเข้าไปแต่ผลเป็นยังไงครับ ผลก็คือบ่มีไกด์ในงานทั้งสองเก้าอี้เลยนะครับทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะหาที่ไปโทษก็ไม่รู้จะไปโทษใครเหมือนกันจะโทษรัฐบาลที่แล้วมันก็ผ่านมานานเกินแล้วนี่ครับ หันรีหันขวางเห็นเศรษฐพุทธผู้ว่าแบงค์ชาตินั่นละวะจุดประเด็นชี้นำโครมเข้าไปเลยเป็นเพราะว่าแบงค์ชาติเนี่ยไม่ลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจมันก็เลยพังขึ้นมาเอาเข้านั่น ไอ้พวกสพลรอบข้างนี่ พวกนักธุรกิจที่เอาเฉพาะประโยชน์ตนเป็นที่ตั้งนี่ต่างก็แซ่ซ้องสรรเสริญกันโอ้โหเศรษฐานี่ ทาสนักโทษเทวดาจริงๆนะครับฟ้าส่งลงมาเป็นขอนไม้ให้พวกกบพวกเขียดจริงๆไอ้เรื่องนโยบายหรือว่าดอกเบี้ยนโยบาย ร้อยละ 2.50 เนี่ยทำไมยังลดไม่ได้เศรษฐพุทธเขาให้เหตุผลอย่างนี้เขาบอกว่า ธนาคารกลางเนี่ย ไม่ได้ดันทุรังเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันที่มันสูงในรอบ10 ปีนะครับ แต่อยากจะให้พิจารณาตัวเลขล่าสุด ที่แสดงถึงอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งอยู่ในภาวะอ่อนแอและอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่ยังเป็นลบอยู่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP เนี่ยโตเพียงแค่ร้อยละ 1.9 ในปี 2566 ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ของตลาด เนื่องจากว่าอุปสรรคทางการเมืองเลยทำให้งบประมาณของรัฐบาลในปี 2567 เนี่ยล่าช้าไปด้วย ถ้าเกิดเราลดอัตราดอกเบี้ยลงมาก็จะไม่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจับจ่ายมากขึ้นหรอกครับ หรือว่าทำให้บริษัทจีนนำเข้าปิโตรเคมีจากไทยมากขึ้นหรอกครับหรือทำให้รัฐบาลต้องกระจายงบประมาณเร็วขึ้นไม่เลยและนั่นคือปัจจัยหลัก3ปัจจัยที่รองรับการเติบโตที่ค่อนข้างจะช้าอยู่ในขณะนี้ แรงกดดันทางการเมืองต่อธนาคารกลางเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปติดลบติดต่อกันมา4 เดือนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากการอุดหนุนพลังงานของรัฐบาลนั่นแหละครับควบคู่ไปกับการมีรายรับจากการท่องเที่ยวที่ไม่มากเท่าไหร่นัก และการส่งออกที่ยังไม่ขยายตัวเท่าไหร่ นี่แหละครับเป็นเหตุผลของผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเปรบอกว่าอ่ะและทีนี้ มาฟังคำตอบ ที่น่าจะเป็นข้ออ้างของนายกเศรษฐากันบ้างดีกว่า นายกบอกว่าอย่างนี้ ที่ผู้ว่าแบงก์ชาติระบุมา3ข้อเนี่ย ไม่มีเรื่องของประชาชนเลยนะครับ ผมอยากให้ผู้ว่ากลับไปคิดครับว่าวันนี้ที่ประชาชนเดือดร้อนเราช่วยกันได้ ซึ่งคงต้องมีการพูดคุยกันต่อไป3ข้อที่บอกมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยไปไม่ได้เรื่องปิโตรเลียมเรื่องนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็เรื่องการจับจ่ายใช้สอยที่งบประมาณมันยังไม่ลงมาอย่างรวดเร็ว ผมเชื่อว่าถ้ามีการพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะครับ ให้จีนนำเข้าสินค้าไทยเพิ่มมากขึ้น ให้นักท่องเที่ยวจีนมาจับจ่ายใช้สอยในประเทศมากยิ่งขึ้นแต่เหตุผลหลักๆคือค่าเดินทางเนี่ยมันแพงครับซึ่งนายสุริยะกำลังทำให้ค่าเดินทางเนี่ยมันถูกลงมาทำให้มีเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นสามารถจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากยิ่งขึ้น เรื่องงบประมาณเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราใช้นโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจซึ่งคาดว่าจะใช้ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปได้เยอะนะครับน่าจะเริ่มใช้เดือนเมษายนก็พยายามทำกันอยู่แล้วนี่ครับนี่เป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรี ของสยามประเทศที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินนะครับเอาอย่างนี้คุณเปลวบอกว่า ลองคั้นน้ำแล้วกันคั้นน้ำจากเนื้อจากคำตอบนายกสิครับมีไหมครับ ไอ้เรื่องจีนนำเข้าปิโตรเลียมจากไทยน้อยลงก็ตามเรื่องลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยก็ตามนักท่องเที่ยวจีนก็ใช้จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละครับเศรษฐาเนี่ยบอกว่าจะไปบอกให้จีนนำเข้ามากขึ้นแล้วให้นักท่องเที่ยวเนี่ยใช้จ่ายให้มากขึ้นเฮ้ย เศรษฐา คุณสั่งจีนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ถ้าสั่งได้นี่คุณคือ Godfather เศรษฐาเลยนะครับเนี่ย หรืออย่างที่บอกว่าเราจะเสนอในสิ่งที่เจ้าไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นนะไอ้แบบนั้นเนี่ยต้องกราบตีนกันเลยนะครับทำเป็นเล่นไปอ่ะแต่ถ้าเกิดสั่งไม่ได้ล่ะครับ ถ้าสั่งไม่ได้แล้วใครต้องกราบตีนใครกันแน่ ไอ้เรื่องตั๋วเครื่องบินแพงเนี่ยเหมือนกับบอกว่านายสุริยะกำลังทำให้ถูกลงก็ในเมื่อเป็นรัฐบาลมาเฟียสั่งได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอครับ ทำไมไม่สั่งคลังทำไมไม่สั่งเกษตรทำไมไม่สั่งพาณิชย์ ทำไมไม่สั่งทุกองคาพยพระบบรัฐทำให้ระบบเศรษฐกิจมันเดินได้ล่ะครับ GDP เอาให้มันโตสัก3 หรือ 5% ล่ะครับทำไมไม่สั่งล่ะครับ นี่ก็8เดือนเข้าไปแล้วนะครับงบประมาณปี67เนี่ยยังไม่คลอดออกมาเลยเศรษฐากับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาแล้ว6เดือน นอกจากจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการกู้5แสนล้านบาทเพื่อเอามาแจกอย่างเดียวแล้วเนี่ย นอกนั้นนี่ไม่ได้ทำอะไรในทางแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมเลยนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างของประเทศทั้งระบบแล้วครับไม่ต้องพูดแล้วครับเอาแค่วันนี้วันนี้ ทำให้ประเทศเนี่ยมันเดินหน้าหากินไปได้แต่ละปีแต่ละปีเอาแค่นี้ก่อนเอาให้ได้ก่อนได้ไหมครับ ที่เศรษฐกิจเคลื่อนแบบทางเดินของหอยทากเนี่ย มันมาจากหมวดต่างๆในภาคเอกชนเขาขับเคลื่อนให้เดินได้ไม่ติดลบไปทั้งหมดต่างหาก ส่วนเรื่องการจับจ่ายภาครัฐกับการลงทุนภาครัฐนั่นแหละครับติดลบหนักเลยมันเลยฉุดให้ทั้งระบบเนี่ยต่ำเตี้ยแล้วก็เรี่ยดินลงมา เพราะว่าเงินงบประมาณจำนวน 3,480,000 ล้านบาทเนี่ยมันเหมือนน้ำนะครับ นี่จะครบปีแล้วครับแต่น้ำยังไม่ไหลเข้านาสักหยดเดียวอย่าว่าแต่ข้าวเลยครับหญ้าสักต้นเนี่ยยังไม่งอกเลยเมื่อไรน้ำเศรษฐกิจประเทศก็เป็นแบบนั้นแหละครับในเมื่อหัวหอกก็คือภาครัฐเนี่ยยังไม่ลงทุนในโครงการใหญ่ๆเลยสักบาทเดียว เม็ดเงินที่ไหนล่ะครับมันจะไหลเข้าไปหล่อเลี้ยงระบบผ่านการจ้างงานผ่านการผลิตแล้วก็ผ่านการบริโภคนะครับมัวแต่ไปโทษโน่นโทษนี่เอางี้มา ตบกระบาลตัวเองสักฉาดหนึ่งเผื่อว่าต่อมสำนึกในกะโหลกเนี่ยมันจะตื่นขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ไอ้ที่จะเอาเท่ไปโต้กับผู้ว่าแบงค์ชาติด้วยประโยคที่บอกว่าผู้ว่าธปท.หรือผู้ว่าแบงค์ชาติระบุมา3ข้อไม่มีเรื่องประชาชนเลยเนี่ยไอ้ประโยคเนี่ยนะครับ ผมขอถามเพื่อความแน่ใจหน่อย คำว่าประชาชนของท่านเนี่ย ประชาชนเนี่ยเขากินข้าวหรือว่ากินหญ้าครับ ตอบมาให้ชัดสิครับ เอาละครับไปคุยเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่าไปดูเรื่องของทานตะวันกับณัฐนนท์ ที่ขับรถพยายามแซงแล้วก็บีบแตรใส่ขบวนเสด็จพระราชดำเนินของกรมสมเด็จพระเทพกันบ้างนะครับเห็นบอกว่าอดข้าวอดน้ำสร้างกระแสบีบให้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวตามสูตรสำเร็จของพวก3นิ้ว แต่เมื่อวานนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ครบกำหนดฝากขังนัดแรก พ่อตะวันไปยื่นประกันตัวและศาลอาญานัดฟังคำสั่งประกัน ศาลท่านพิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับก็เห็นว่า ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองโดยระบุเหตุผลไว้ชัดเจนแล้ว ส่วนกรณีอาการเจ็บป่วยของผู้ต้องหาทั้งสองคนขณะนี้อยู่ภายใต้การดูแลรักษาของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วกรณีจึงยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจึงมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองให้ยกคำร้อง ศาลพิเคราะห์อย่างนี้นะครับ ผมก็เข้าใจนะครับคนเป็นพ่อเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ เรื่องป่วยของตะวันเนี่ยมันแก้ง่ายมากเลยแค่พ่อไปบอกให้ลูกเลิกอดข้าวอดน้ำแค่นี้แหละครับก็หายแล้วก็สวยเช้งไปเทพีเสรีภาพในคุกนอนคุกได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งร่างกายของเธอเนี่ยเธอก็มีสิทธิเสรีภาพในคุกมีข้าวมีน้ำให้กินแต่เธอเลือกที่จะไม่กินเองนะครับเราก็ต้องเคารพในสิทธิเสรีภาพของเธอเหมือนกันคุณพ่อคงจะเข้าใจนะครับ การจะไปบังคับให้เขากินเขาดื่มเนี่ยเท่ากับเป็นการข่มขู่ไปคุกคามสิทธิเสรีภาพของเธอตามที่ศาสดาใต้กระโปรงเด็กเนี่ยล้างสมองเอาไว้ฉะนั้นเราต้องเคารพครับ อย่าไปละเมิดสิทธิ์ของเธอเด็ดขาดเธออยากจะอยู่ เธออยากก็กินก็กินเธออยากจะดื่มเธอก็ดื่มเองนั่นแหละครับถ้าเกิดเธออยากจะตายก็ต้องยอมให้เธอเนี่ยเทิดทูนสิทธิมนุษยชนสิทธิส่วนบุคคลไม่กินไม่ดื่มเอง ศาลไม่ได้มีไว้ให้ขบวนการกัดกร่อนบ่อนเซาะกดดันนะครับฉะนั้นเพื่อให้ขบวนการ3นิ้วเนี่ยไพบูลย์แล้วก็เทิดทูนสิทธิมนุษยชน3นิ้วเนี่ยนะครับ จะดู หรือว่าจะ die ในภาษาอังกฤษเนี่ย ตามสบายเลยครับ